นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียเนี่ยมีไอดอลเป็นใคร สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าประธานาธิบดีปูตินเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้นำของโลกที่เรียกได้ว่าโดดเด่นมากๆ คือไม่ว่าใครจะชอบหรือจะเกลียดเนี่ยนะ อย่างน้อยต้องรู้จักประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียแน่ๆ ว่าแต่คนที่มี power ระดับโลกขนาดนี้ลุกขึ้นมาสั่งอะไรทีเปลี่ยนแปลงอะไรทีทำนู่นทำนี่ทีกระเทือนไปทั้งโลกขนาดนี้ เขามีแรงบันดาลใจมาจากไหนมีใครเป็นไอดอลวันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ นี่ทุกคนอยากไปลุยรัสเซียกับวิวไหมคะ สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ Point View on Tour กลับมาแล้ว หลังจากที่คราวที่แล้วเนี่ยนะคะวิวพาทุกคนไปตะลุยอียิปต์มา หลาย ๆ คนก็ถามมาว่าเมื่อไหร่ Point View on Tour จะกลับมาจะเปิดทริปอะไรอีกหรือเปล่า ตอนนี้วิวกลับมาแล้วค่ะ และรอบนี้วิวจะพาทุกคนไปตะลุยรัสเซียนะคะ ดินแดน 2 ทวีปที่บอกเลยว่าจะทำให้ทุกคนตื่นตาตื่นใจกับสถาปัตยกรรมที่ทั้งหรูทั้งใหญ่ทั้งอลังการ บอกเลยว่าดูยังไงก็ตาค้างค่ะ เพราะขนาดสถานีรถไฟใต้ดินยังกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เลยทุกคน ทริปนี้เราจะไปเที่ยวกันแบบจุกๆเลยค่ะ เราจะไปเยี่ยมหลุมศพของแกรนด์ดัชเชสอนาตาเซีย ชมสมบัติของราชวงศ์โรมานอฟ ไปตามรอยสถานที่ประทับเมื่อครั้งรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสรัสเซีย ชมโรงละครที่เป็นที่เกิดของบัลเล่ต์สวอนเลกนะคะ แล้วเราก็จะไปดูกันค่ะว่าที่เขาบอกว่าโซเวียตรัสเซียสมัยก่อนเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดงัดกับอเมริกาได้ เขายิ่งใหญ่จริงหรือเปล่า ทริปนี้เราเดินทางกัน 8 วัน 7 คืน ทั้งมอสโกแล้วก็เซนต์ปีเตอร์เบิร์ก บิน full service ขึ้นรถไฟความเร็วสูง กินร้านอาหารหรูระดับติด top ของโลกนะคะ พัก 5 ดาวทุกคืน แถมเช่นเคยค่ะ มีช่างกล้องตามเก็บภาพแชะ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 ให้ทุกคนสามารถเอาไปโพสต์ได้ทันทีเลยนะคะ รับจำนวนจำกัดเช่นเคยนะคะ สนใจรายละเอียดอยากทราบราคาอยากรู้ตารางทัวร์ติดต่อที่ inbox page Facebook Point of View ค่ะ แล้วอย่าลืมไปเที่ยวแบบทั้งสนุกและได้สาระไปพร้อมกับวิวนะคะ เอาจริงๆนะคะที่ผ่านมาเนี่ยภาพลักษณ์ของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินตั้งแต่เขาขึ้นมาปกครองรัสเซียใหม่ๆเราก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นผู้นำที่ค่อนข้างจะเคร่งค่อนข้างจะแบบว่าดูดุเนาะดูแบบพูดอะไรไปทุกคนจะต้องมองสีหน้าจะต้องกลัวจะต้องอะไรยังไง แล้วเราก็จะรู้สึกว่าปูตินเนี่ยปกครองรัสเซียมาอย่างยาวนานแล้วนะไม่หมดวาระสักทีหรอหรืออะไรยังไง อย่างไรก็ตามค่ะหลังๆเนี่ยภารกิจที่เด่นที่สุดของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็คือเรื่องสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนี่แหละคือมันเริ่มตั้งแต่สมัยที่เขาแบบเริ่มคืบเข้าไปในคาบสมุทรไครเมียอะไรแล้วก็ลากยาวมาจนกระทั่งถึงสงครามรัสเซียยูเครนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ แน่นอนว่าเมื่อปี 2022 เนี่ยตอนที่อยู่ดีๆปูตินลุกขึ้นมาแล้วก็ไปบุกกรุงเคียฟของยูเครนมันเล่นเอาคนทั่วโลกช็อกกันไปหมดแม้แต่คนที่สนิทกับปูตินเองยังช็อกเลยค่ะว่าเฮ้ยยุคนี้สมัยนี้แล้วยังมีการก่อสงครามอะไรแบบนี้อยู่อีกเหรอไปได้แรงบันดาลใจมาจากไหนอะไรยังไง คือยูเครนเนี่ยเป็นแค่ประเทศเล็กๆอยู่แค่ขอบๆรัสเซียเองทำไมอยู่ดีๆจะต้องไปบุกยูเครนยูเครนนี่มันอะไรกันนักกันหนาปรากฏว่าเรื่องนี้มีคำตอบค่ะเพราะว่าหลังจากที่ปูตินบุกยูเครนไปไม่นานตอนนั้นเนี่ยนะมันก็มีคลิปวิดีโอคลิปนึงเนี่ยปล่อยออกมาเป็นคลิปที่ปูตินเนี่ยไปคุยกับเหล่าเด็กๆทั้งหลายแล้วเขาก็เล่าให้เด็กฟังว่าที่เขากำลังบุกยูเครนอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ว่าเขาทำแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะเขามีแรงบันดาลใจเป็นเรื่องราวที่เหมือนกับเรื่องราวของพระเจ้าปีเตอร์มหาราชคำถามคือพวกเราในฐานะคนไทยเนี่ยเอาจริงๆเรารู้ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับรัสเซียน้อยมากเรารู้แค่ว่าอ๋อในสมัยพระเจ้าซาร์นิโคลัสเนี่ยมี ความสัมพันธ์ทางการทูตกับไทย เรารู้ว่าซาร์นิโคลัสเนี่ยเป็นซาร์องค์สุดท้ายของรัสเซียก่อนที่จะแบบมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองอะไรกันไป พระเจ้าปีเตอร์มหาราชคือใครสำคัญขนาดไหนทำไมปูตินถึงจะต้องยกย่องว่าเขาเป็นไอดอลวันนี้เดี๋ยวเรามาค่อยๆฟังเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ เอาจริงๆนะคะ ถ้าเราไปดูในประวัติศาสตร์รัสเซียเนี่ยเราจะรู้ว่ามีมหาราชอยู่ไม่กี่องค์ด้วยกันค่ะสำหรับพระเจ้าปีเตอร์มหาราช หรือว่าซาร์ปีเตอร์ the Great เนี่ยนะคะถือว่าเป็นหนึ่งในมหาราชไม่กี่องค์นั้น และเป็นมหาราชที่สำคัญมากๆค่ะ เพราะว่านี่คือพระเจ้าซาร์ที่มีบทบาทสำคัญมากๆกับประวัติศาสตร์รัสเซีย เขาเป็นคนเปิดประตูให้รัสเซียเข้าไปอยู่ไปสัมพันธ์กับยุโรปได้แบบเต็มๆนะคะ ต้องบอกก่อนว่าก่อนยุคสมัยของพระเจ้าซาร์ปีเตอร์มหาราชเนี่ยบรรยากาศของรัสเซียไม่ได้เป็นภาพแบบทุกวันนี้ ทุกวันนี้เวลาที่เรานึกภาพรัสเซีย ถ้าเราไม่ได้ถึงสงครามนึกถึงอะไรเนี่ยนะ เราจะนึกว่ารัสเซียเนี่ยมันมีความเป็นยุโรปใช่ไหมคือมองเผินๆรัสเซียกับยุโรปดูแทบไม่ต่างกันเลย อาจจะมีความเอเชียไปผสมบ้างเล็กๆน้อยๆแต่เราก็ยังรู้สึกว่ารัสเซียมันก็เป็นยุโรปเป็นยุโรปอะอย่างไรก็ตามค่ะ ถ้าเราไปดูที่ตั้งของรัสเซียจริงๆในแผนที่โลก เราจะเห็นว่ารัสเซียเนี่ยมีพื้นที่ติดกับยุโรปก็ใช่ แต่ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่มันดูจะเอนมาทางเอเชียมากกว่านะ คือโอเคแหละมันมีความเป็น2ทวีป แต่มันดูเอ็นเอียงมาทางเอเชีย ซึ่งในสมัยโบราณเนี่ยมันก็เป็นแบบนั้นจริง ๆ ค่ะ ความรัสเซียสมัยก่อนเนี่ยนะคะ จะมีความมาทางเอเชียมากกว่ายุโรปเยอะเลย ก็คือถ้านับว่าสมัยนั้นความเจริญอยู่ที่ยุโรปเนี่ยนะ เพราะว่ายุโรปเขาผลิตอาวุธออกสำรวจโลกออกอะไรแล้วเนี่ย รัสเซียก็คือไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่เมื่อเทียบกับยุโรปสมัยนั้น แล้วก็มีความมาทางเอเชียค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องราวนี้จะเปลี่ยนไปเมื่อถึงยุคสมัยของพระเจ้าปีเตอร์มหาราช กว่าพระเจ้าปีเตอร์มหาราชจะได้ขึ้นมาเป็นซาร์แห่งรัสเซียเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายเลย เพราะว่าตัวพระเจ้าปีเตอร์มหาราชเองเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นซาริวิสหรือว่าตำแหน่ง crown prince ตำแหน่งมงกุฎราชกุมารของรัสเซียด้วยซ้ำอ่ะ พระเจ้าปีเตอร์มหาราชเนี่ยนะคะมีพ่อชื่อว่าซาร์อเล็กเซค่ะ ซึ่งซาร์อเล็กเซแต่งงาน2ครั้ง ก็มีเมียคนที่1เสร็จไปปุ๊บมีลูกกับเมียคนที่1ด้วย แล้วค่อยมามีเมียคนที่2เป็นแม่ของปีเตอร์มหาราชนี่แหละ ทีเนี้ยกับเมียเก่าก็มีลูกชายด้วยนะคะแล้วไม่ได้มีคนเดียวมีถึง2คนด้วยกัน ดังนั้นโอกาสที่ซาร์ปีเตอร์มหาราชจะได้ขึ้นปกครองรัสเซียเนี่ยมีโอกาสน้อยมาก คืออย่าลืมว่าลักษณะการสืบสันตติวงศ์สมัยก่อนเนี่ยพี่ชายคนโตต้องได้ก่อน คือมันไม่ใช่แบบเอเชียที่แบบรบกันอะไรกันนึกออกไหมคือมันตามลำดับสายเลือดอยู่แล้วแหละ มันมีกฎของมันอยู่ ปกติพี่ชายคนโตต้องได้ก่อน ถ้าพี่ชายคนโตไม่อยู่แล้วก็ต้องเป็นลูกของพี่ชายคนโตก่อนวนในตระกูลพี่ชายคนโต แล้วค่อยมาวนในพี่ชายคนที่2แล้วค่อยมาถึงซาร์ปีเตอร์มหาราช คือไกลมากโอกาสได้ราชสมบัตินี่น้อยมากนะคะ กับการเกิดมาเป็นลูกคนที่3อ่ะ อย่างไรก็ตามค่ะเรื่องมันก็มาส้มหล่นที่ปีเตอร์มหาราชนี่แหละ เพราะว่าตอนที่พ่อตายไปเนี่ยพี่ชายคนโตเขาก็ขึ้นปกครอง แต่ปกครองได้แป๊บเดียวนะคะ ก็ตายจากไปอีกโดยที่ไม่ได้ทิ้งทายาทเอาไว้เลย ดังนั้นคนที่จะได้ขึ้นมาเป็นพระเจ้าซาร์องค์ถัดไปก็ต้องเด้งมาเป็นพี่ชายคนที่2ใช่ไหมแต่พี่ชายคนที่2เนี่ยมันมี question กันอยู่ในราชสำนักว่าเป็นคนแบบสติปัญญาไม่ค่อยดี คือประมาณว่าไม่รู้ว่าสติปัญญาไม่ดีถึงขนาดที่แค่โง่หรือว่าไปถึงขนาดแบบไม่ปกติเพราะว่าสมัยก่อนมันมีการแต่งงานในราชวงศ์กันค่อนข้างเยอะนะคะ เอาว่าคนนี้ไม่เหมาะกับการขึ้นครองราชย์เลย ดังนั้นด้วยความจับพลัดจับผลูและผิดกฎอย่างถึงที่สุดก็มีคนเสนอไปบอกว่าให้พระเจ้าปีเตอร์มหาราชเนี่ยที่เป็นน้องคนถัดไป ขึ้นปกครองคู่กันไปเลย ก็คือมีความขึ้นปกครองแบบผิดแผกขนบธรรมเนียมไปหมดอะและต่อให้ได้ขึ้นครองราชย์มาคู่กันอะไรคู่กัน แต่อำนาจก็ไม่ได้อยู่ที่ตัวเองเลยค่ะอำนาจได้ไปอยู่ที่โซเฟีย ซึ่งเป็นพี่สาวต่างแม่มาสำเร็จราชการแทนก็ควบคุมราชสำนักไปอะไรไป ตัวซาร์ปีเตอร์มหาราชกับแม่เนี่ยนะก็ไม่รู้มีความขัดแย้งอะไรกันนะแต่ว่าก็ต้องเหมือนแบบระเห็จตัวเองออกจากราชสำนักไปไปอยู่ที่ห่างไกล แล้วก็ไปอยู่แบบกลัวด้วยว่าจะมีใครตามมาฆ่าฉันไหมอะไรไหมแต่ปรากฏว่าการที่ไปอยู่ไกลราชสำนักเนี่ยนะคะดันเป็นผลดีค่ะ เพราะว่าพอไปอยู่ไกลราชสำนักก็ไม่โดนแบบกฎระเบียบต่างๆของราชสำนักเนี่ยครอบงำปีเตอร์มหาราชในยุคนั้นนะคะก็เลยได้ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นการจัดกองทหารแบบเยอรมันการต่อเรือแล่นเรือแบบอังกฤษ แล้วเขาก็ไปเรียนรู้ความรู้ต่างๆจากยุโรปเนี่ยมามากมายเต็มไปหมดเลย คือสรุปคือไม่ได้โดนจำกัดด้วยราชสำนักรัสเซียเพราะปกติแล้วคนที่จะขึ้นมาตามระบบระเบียบมันก็ต้องเรียนมาตามหลักสูตรของคนที่จะขึ้นปกครองรัสเซียนึกออกไหมพอปีเตอร์ได้เรียนแบบเยอะแยะมากมายแบบนั้น ความรู้เขาก็กว้างไกล แล้วเขาก็ไม่ได้จำกัดวิธีการว่าต้องทำตามรัสเซียหรือต้องอะไร และยังไม่พอด้วยความที่เขาไปเรียนอะไรยุโรปมาเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้เขาเริ่มมีอคติกับราชสำนักรัสเซียค่ะเขาเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบราชสำนักรัสเซียมันล้าหลังขนาดนี้เนี่ยดูยุโรปเขาไปถึงไหนกันแล้วอะไรแล้วทำไมเรายังเป็นอย่างนี้อยู่อีก ปรากฏว่าตอนนั้นจังหวะพอดีพอเหมาะพอเจาะค่ะที่ผ่านมาที่เล่าๆมาเนี่ยปีเตอร์ยังเด็กอยู่นะ จังหวะพอดีพอเหมาะพอเจาะค่ะ หลังจากที่ออกไปอยู่นอกวังสักพักใหญ่ๆอะปีเตอร์ก็เริ่มเติบโตขึ้นมาเริ่มแต่งงานคือเป็นผู้ใหญ่ละแล้วราชสำนักก็มีความวุ่นวายขึ้นมาพอดีอะไรพอดีปีเตอร์มหาราชก็เลยอาศัยจังหวะนั้นค่ะ เข้ามาฮุบราชสำนักคืนฟึบแล้วก็ไล่โซเฟียไปบอกไปบวชชีไปอยู่อารามไม่ต้องมาอยู่ในนี้แล้วปีเตอร์มหาราชก็ return กลับมาที่ราชสำนักรัสเซียนะคะ ประกอบกับตอนนั้นพี่ชายเนี่ยที่แบบสติปัญญาไม่ค่อยโอเค ก็ตายจากไปพอดีเขาก็เลยได้อำนาจมาอยู่กับตัวเองเต็มๆค่ะ ทีเนี้ยพอได้ขึ้นครองราชย์ปุ๊บนะคะพระเจ้าปีเตอร์มหาราชก็เอาเลยเริ่มแบบวางกฎระเบียบราชสำนักใหม่นู่นนี่นั่นเฮ้ยอันนี้ไม่ได้อันนั้นไม่ได้นู่นนี่คือพยายามทำยังไงก็ได้ให้ราชสำนักเนี่ยดีขึ้นตามสไตล์ของพระเจ้าปีเตอร์มหาราชนะแล้วยังไม่พอนะคะ ตอนนั้นเนี่ยอย่างที่บอกเลยว่ารัสเซียเนี่ยมีความเป็นเอเชียคือมันใหญ่ทุกคนมันใหญ่มันมีเงินมันมีอะไรอยู่มีอำนาจ แต่มันก็ยังไม่ได้มีความเป็นยุโรปอะไรขนาดนั้น และที่สำคัญรัสเซียเนี่ยขาดสิ่งหนึ่งไปก็คือเขาเข้าไม่ถึงทะเลขาดเรื่องการเดินเรือ เพราะว่าบริเวณใกล้ๆรัสเซียจริงๆแล้วมันมีทะเลที่สำคัญมากกับการเดินทางไปยุโรปกับการค้าขายอะไรอยู่ถึง 3 ทะเลด้วยกันนะคะ ก็คือทะเลดำทะเลแคสเปียนแล้วก็ทะเลบอลติก รัสเซียเข้าไม่ถึงจ้ะพระเจ้าปีเตอร์ก็เอาเลยส่งขุนนางไปเรียนเรื่องการต่อเรือเดินเรือที่อังกฤษเลยนะคะ บางคนก็บอกถึงขั้นว่าแบบพระองค์ไปเรียนเองเลย และด้วยความที่แบบอยากผูกสัมพันธ์กับยุโรปมากฉันอยากยิ่งใหญ่เหมือนแบบประเทศทางยุโรปทั้งหลาย พระองค์ก็เลยไปผูกสัมพันธไมตรีกับอังกฤษแล้วก็ดัชตอนนั้นนะคะ ซึ่งเป็นมหาอำนาจด้านการเดินเรือเลยแหละยังไม่พอพระองค์นี้ก็มีความพยายามจะไปเจรจากับจักรวรรดิออสเตรียตอนนั้นอีกนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เข้าสู่ทะเลเข้าสู่อะไรจะได้มีความเป็นยุโรปมากขึ้น เพราะตอนนั้นเนี่ยมันมีอีกจักรวรรดิหนึ่งที่อยู่ใกล้รัสเซียเลยแล้วมันแผ่อำนาจโหดอ่ะเขาไม่โอเคจักรวรรดินั้นนะคะก็คือจักรวรรดิออตโตมันซึ่งเดี๋ยวจะแปลงร่างมาเป็นตุรกีปัจจุบันนะแต่สมัยนั้นเนี่ยเป็นจักรวรรดิออตโตมันที่ยิ่งใหญ่อยู่รัสเซียก็แบบไม่ได้ฉันจะปล่อยให้ออตโตมันมาแบบแหย่มๆกับฉันมันไม่ได้ทีนี้จุดเปลี่ยนหลักๆเลยคือช่วงศตวรรษที่ 16 16-17 ค่ะ ตอนนั้นน่ะมันมีประเทศมหาอำนาจหนึ่งในยุโรปคือสวีเดน แล้วสวีเดนเนี่ยพยายามขยายอาณาเขตของตัวเองเพื่อมาทะเลบอลติก ดังนั้นสวีเดนก็คือขัดแย้งกับชาวบ้านเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นนอร์เวย์เดนมาร์กรวมไปถึงมันกระทบรัสเซียด้วยนะคะ เพราะว่าพอสวีเดนขยายอำนาจมาเนี่ยมันไปปิดกั้นบริเวณที่รัสเซียต้องการจะออกทะเลบอลติก คือมองไปที่ทะเลดำซึ่งเป็นแบบน้ำอุ่นอ่ะออตโตมันก็กวาดไปละ มองไปที่ทะเลบอลติกอ้าวสวีเดนมาปาดของฉันไปอีกมันไม่ได้ ฉันแบบออกทะเลไม่ได้อะแล้วทะเลที่สำคัญยุคนั้นมันคือทะเลฝั่งตะวันตกไง ทีเนี้ยด้วยความที่ตอนนั้นสวีเดนเหยียบเท้าคนพร้อมกันหลายคนเกินไปนะคะ ดังนั้นมันก็เลยไม่ใช่แค่รัสเซียที่ไม่พอใจอย่างที่บอกเลยมันมีหลายชาติ หลาย ๆ ชาติตอนนั้นก็เลยรวมตัวกันรุมยำสวีเดนค่ะ เกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า The Great Northern War หรือว่ามหาสงครามแดนเหนือนะคะ สงครามนี้เปิดฉากขึ้นมาในปี 1700 นะคะ ฝั่งหนึ่งก็นำโดยพระเจ้าปีเตอร์ที่ 1 แห่งรัสเซีย ตอนนั้นยังไม่ได้เป็น The Great แล้วก็มีกองกำลังผสมที่หนุนด้วยนอร์เวย์ เดนมาร์ก แซกโซนี โปแลนด์ ลิทัวเนีย คือรุมกันเตรียมยำสวีเดนเลย ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยนะคะ มาเดี่ยวๆเลยคือพระเจ้าชาลส์ที่ 12 แห่งสวีเดนค่ะ ฟังดูก็น่าจะง่ายใช่ไหมรุมกันยำขนาดนี้ ปรากฏว่าจริงๆแล้วไอ้พวกที่รวมตัวกันทั้งหลายเนี่ยไม่ได้เก่งด้านการทหารอะไรขนาดนั้น สวีเดนก็คือไม่ได้ใส่ใจอะไรเท่าไหร่ กลัวแค่ประเทศเดียวนะคะ คือโปแลนด์ค่ะ สวีเดนก็ไปตีกับโปแลนด์เป็นหลัก แต่ก็แอบไปยึดตรงบริเวณที่เป็นยูเครนปัจจุบัน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอยู่ภายใต้อำนาจรัสเซียเอาฮุบไปด้วย ถามว่าพระเจ้าปีเตอร์ตอนนั้นทำยังไง ตอนแรกก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะ ก็อยากจะตีกันก็ตีกันไปปล่อยไป ฉันก็รบๆไปด้วยแหละ แต่ไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้น ระหว่างนั้นฉันเอาเวลาไปจัดการด้านศาสนาพัฒนาอุตสาหกรรมในจักรวรรดิ แล้วก็แอบเตรียมความพร้อมด้านการทหารไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไปสั่งปลดเลยระฆังโบสถ์ไหนโบสถ์ไหนปลดมาให้หมด เอามาหลอมทำปืนใหญ่ เรียกได้ว่าทำเยอะสิ่งมากช่วงแบบ 3-4 ปีแรกของสงครามนะคะ แล้วระหว่างนั้นน่ะตอนปี 1703 ตอนที่สวีเดนยังนัวอยู่กับโปแลนด์ไม่ได้สนใจอะไรรัสเซียขนาดนั้นเนี่ย พระองค์ก็อาศัยจังหวะนั้นน่ะย้ายเมืองหลวงเลยบอกฉันไม่อยู่แล้วมอสโก มอสโกมันไกลไปมันอยู่ทางตะวันออกไปดูเป็นเอเชียไป พระองค์ย้ายเมืองหลวงค่ะมาที่เมืองใหม่เมืองหนึ่งแล้วก็ตั้งชื่อตามตัวเองว่าเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเพราะว่าถ้าเราดูจากแผนที่เราจะเห็นเลยว่าเซนต์ปีเตอร์เบิร์กมีความแบบอยู่ใกล้ฝั่งยุโรปมากกว่า คือถ้ามาอยู่ตรงนี้เมืองหลวงฉันอยู่ฝั่งนี้ก็จะได้บอกได้ว่าฉันเป็นหนึ่งในชาวยุโรปนะเธอ แต่ตอนนั้นยุโรปก็ยังไม่ได้ยอมรับนะก็ยังรู้สึกว่าเมืองหลวงรัสเซียก็ต้องมอสโกสิรัสเซียนี่มันประเทศอะไรไกลปืนเที่ยงพัฒนาก็ไม่พัฒนาสู้ยุโรปไม่ได้ ปรากฏว่าไม่กี่ปีนะคะ หลังจากรัสเซียย้ายเมืองหลวงมาโปแลนด์แพ้สวีเดนแพ้แบบแพ้ยับเลยเพราะสวีเดนตอนนั้นคือเก่งอะสวีเดนก็เลยเลิกสนใจโปแลนด์นะคะแล้วก็หันมายำรัสเซียแทน ซึ่งสวีเดนไม่ได้คิดเลยว่ารัสเซียเขาไปเตรียมตัวมาดีขนาดไหน แล้วตอนนั้นนะพระเจ้าชาลส์ที่ 12 สวีเดนก็คือเด็กแบบยังหนุ่มอยู่ยังไม่ได้แบบว่าเจนสนามรบอะไรขนาดนั้น ก็เลยพ่ายแพ้ให้กับรัสเซียค่ะ เจอพระเจ้าปีเตอร์ตียับเลยนะคะ ในศึกหนึ่งชื่อว่า Battle of Poltava และ Battle of Poltava เนี่ยนะมันคือตรงไหนรู้ไหมมันคือตรงยูเครนปัจจุบันนี้แหละ มันทำให้รัสเซียสามารถยึดบริเวณที่เป็นยูเครนปัจจุบันเนี้ยกลับมาอยู่ในจักรวรรดิรัสเซียได้ คือเรียกได้ว่าเป็นการกอบกู้หน้าทหารรัสเซียกอบกู้อะไรได้เยอะมาก ถึงขนาดที่พระเจ้าปีเตอร์มหาราชคือ happy มากไปสั่งสร้างวังฤดูร้อนชื่อปีเตอร์ฮอฟในนั้นก็คือใส่ศิลปะอะไรเข้าไปเต็มไปหมดเป็นศิลปะที่แสดงให้เห็นหมดเลยว่าฉันชนะสวีเดนมาฉันชนะสวีเดนมาฉันชนะในวันนี้วันนั้น จริง ๆ ก็ไม่ได้กะจะสร้างฉลองชัยชนะอะไรขนาดนั้นหรอกแต่พอดีว่าแบบไหนๆก็ยึดชายฝั่งทะเลบอลติกมาจากสวีเดนได้แล้วไงก็เลยสร้างพระราชวังใกล้ทางออกทะเลมันซะเลยแล้วภายใน นะยังตกแต่งสไตล์ฝรั่งเศสอีกกะว่าเอาให้แบบรอดกว่าพระราชวังแวร์ซายไปเลยนะคะ ซึ่งไปมาแล้วเลิศจริงนะทุกคน คือเขาจะประกาศไปเลยว่ารัสเซียเดบิวต์แล้วนะจ๊ะรัสเซียเป็นยุโรปแล้ว แล้วชาวรัสเซียก็คือ proud กับชัยชนะที่ปอตาวามากขนาดที่ว่า เช่นเขาชนะในวันนักบุญแซมสันแล้วสวีเดนเนี่ยสัญลักษณ์คือเป็นรูปสิงโตใช่ปะเขาไปทำน้ำพุใหญ่โตเลยนะคะ หน้าวังเป็นรูปของแซมสันซึ่งเป็นคนในเทพนิยายอะแหกปากสิงโตแบบแอะประมาณว่านี่แหละฉันชนะเธอฉันชนะเธอ แล้วคือถ้าไปดูทั้งวังเนี่ยนะก็จะเห็นเลยว่าขาโต๊ะอะไรเป็นรูปสิงโตหมดก็ประมาณว่าฉันเอาเธอมาเป็นขาโต๊ะแล้วจ้าฉันเหยียบย่ำเธออยู่ตรงนั้น ซึ่งตอนนั้นอะมันทำให้พระเจ้าชาลส์ที่ 12อะต้องหนีแบบลี้ภัยเลยไปอยู่กับจักรวรรดิออตโตมันกับอะไร แล้วรัสเซียก็ไม่ปล่อยนะคะ ก็ตามไปกัดต่อตามไปตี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 ที่จักรวรรดิออตโตมันตั้งแต่ปีแบบ 1710 ถึง 1711 แต่ว่าก็น่าเสียดายไปที่ไม่สามารถตีได้ชนะนะ เพราะว่าเสียทหารไปเยอะแค่ไหนก็ชนะไม่ได้ออตโตมันมันใหญ่ไปสมัยนั้นอะแต่ถามว่าคราวนั้นรัสเซียสู้ตายขนาดไหนก็สู้ตายขนาดที่ฝั่งออตโตมันคืองงว่าแบบเฮ้ยเธอจะสู้อะไรขนาดนี้แล้วก็ขนานนามปีเตอร์ว่าปีเตอร์ผู้บ้าคลั่งแล้วก็ยังไม่พอถึงรัสเซียจะแพ้ไปแต่ฝั่งออตโตมันก็รู้ว่าเฮ้ยเก็บชาวที่ 12 เอาไว้ให้ลี้ภัยอยู่ในเมืองฉันเนี่ยมันเริ่มไม่คุ้มแล้วอะก็เลยบอกชาวบอกกลับไปกลับไปรัสเซียก็เลยเหมือนยอมแบบอ่ะฉันไม่เอาทะเลดำก็ได้แต่ฉันต้องตีกับสวีเดนต่อนะคะปรากฏว่าหลังสู้ไปหลายครั้งนะฝั่งสวีเดนก็อ่อนแอลงอ่อนแอลงรัสเซียก็เข้าไปยึดดินแดนตรงนี้ตรงนั้นตรงนู้นที่สวีเดนยึดมานะคะก็ยึดชายฝั่งทะเลบอลติกมาได้ยึดฟินแลนด์มาได้ด้วยถึงขั้นที่ว่าพระเจ้าชาลส์ที่ 12เนี่ยตายคาสนามรบไปเลยนะคะในปี 1718 ค่ะซึ่งพอพระเจ้าชาลส์ที่ 12 ตายไปอ่ะฝั่งสวีเดนก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วก็เลยเปลี่ยนนโยบายนะคะบอกว่าเรามาเจรจาสงบศึกกันไหมฉันไม่สู้แล้วนะแต่ก็ไม่ได้เจรจาสงบศึกกับรัสเซียนะคะเขาเจรจาสงบศึกกับประเทศนั้นประเทศนี้เพราะว่าอย่าลืมว่ารัสเซียไม่ได้มาประเทศเดียวเขามาเป็นแบบพันธมิตรมากมายที่รุมรัสเซียนะไปเจรจาคนนั้นคนนี้คนนู้นแต่ไม่ยอมเจรจากับรัสเซียค่ะก็คือไม่มีใครยอมกันสักทีนะคะจนข้ามมาปี 1721 ฝั่งสวีเดนก็คงรู้สึกว่าก็สู้ไม่ได้แล้วแหละก็ยอมสงบศึกกับรัสเซียละกันในที่สุดก็เลยมีการเซ็นสนธิสัญญากันขึ้นและสวีเดนตอนนั้นนะก็ต้องยกดินแดนแถบทะเลบอลติกเนี่ยให้กับรัสเซียไปไม่ว่าจะเป็นเอสโตเนียลัตเวียแล้วก็ส่วนหนึ่งของฟินแลนด์นะคะแลกกับการที่ว่ารัสเซียเนี่ยต้องคืนส่วนใหญ่ของฟินแลนด์คืนให้สวีเดนไปและแล้วในที่สุดคำมหาสงครามที่ยืดเยื้อถึง 21 ปีก็จบลงนะคะถามว่าผลจากสงครามเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับรัสเซียมันทำให้รัสเซียเนี่ยกลายเป็นชาติมหาอำนาจใหม่ในยุโรปในขณะที่สวีเดนก็คือสูญเสียสถานะการเป็นชาติมหาอำนาจตั้งแต่นั้นมาซึ่งในมุมมองของพระเจ้าปีเตอร์มุมมองของชาวรัสเซียเนี่ยเขาก็มองว่านี่แหละสาเหตุที่ทำให้พระเจ้าปีเตอร์ได้เป็นพระเจ้าปีเตอร์มหาราชก็เพราะว่าเป็นคนที่ทำอะไรชอบธรรมสามารถไปยึดดินแดนที่สวีเดนมาแหย่มกับเราไปยึดดินแดนที่สวีเดนมาแย่งจากเราไปได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณหนึ่งที่สำคัญกับรัสเซียมากๆก็คือบริเวณที่เป็นยูเครนปัจจุบันนั่นเองค่ะฟังดูพอจะเริ่ม get ไหมว่าเอ๊ะทำไมคนคนนี้ถึงเป็นไอดอลของประธานาธิบดีปูตินเพราะถ้าเราไปดูประวัติของวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยเราจะรู้เลยว่าคือเขาอายุเยอะแล้วนะเขาไม่ได้เกิดมาในยุคของประเทศรัสเซียปัจจุบันแต่เขาเกิดมาตั้งแต่สมัยยุคของสหภาพโซเวียตเพราะว่าเขาเกิดมาตั้งแต่ปี 1952 อ่ะตอนนั้นเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กยังถูกเปลี่ยนชื่อเป็นเลนินกราดอยู่เลยทุกคนก็คือยุคสหภาพโซเวียตโซเวียตโซเวียตแล้วให้นึกภาพตามนะว่าปูตินเนี่ยเติบโตมาพร้อมกับบรรยากาศก็คือนี่คือประเทศของฉันนี่คือสหภาพโซเวียตที่ยุโรปตะวันออกเกือบทั้งหมดอยู่ภายใต้สหภาพโซเวียตแล้วโซเวียตคือยิ่งใหญ่ขนาดที่สามารถต่อกรกับอเมริกาได้สามารถงัดกันได้นี่คือภาพที่ปูตินรู้สึกว่านี่แหละคือประเทศของฉันประเทศของฉันมันต้องใหญ่ขนาดนี้มันต้องกินพื้นที่ไปถึงตรงนี้สิแต่พอมันเกิดเหตุการณ์ที่สงครามเย็นจบสหภาพโซเวียตแตกมันไม่เป็นแบบนั้นแล้วอ่ะอันนี้คือแบบประเทศฉันผิดปกติทำไมประเทศฉันมันเล็กกว่าปกติมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ปูตินพอก้าวขึ้นมาสู่อำนาจอ่ะเขาน่าจะรู้สึกว่าเขาต้องทำตัวเหมือนกับพระเจ้าปีเตอร์มหาราชเขาต้องไปยึดดินแดนที่เคยเป็นของเขาเนี่ยคืนมาให้หมดนี่คือมุมมองเขาคือเขาไม่ได้มองว่ายูเครนเป็นประเทศที่เขาอยากไปยึดแต่เขามองว่ายูเครนเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียที่ฉันเสียไปและฉันต้องไปเอากลับมานะคะใดๆก็ตามต้องย้ำว่านี่คือมุมมองของปูตินไม่ได้แปลว่าเป็นมุมมองที่ถูกเป็นมุมมองที่เขามองว่าเฮ้ยฉันเห็นแบบนี้ฉันก็เลยทำแบบนี้แต่สำหรับมุมมองของฝั่งยูเครนเองเขาก็มีมุมมองของเขาว่าเฮ้ยฉันก็เป็นคนอีกชาติอีกภาษาที่ฉันถูกทั้งจักรวรรดิรัสเซียทั้งโซเวียตกดขี่มานานฉันก็อยากแยกตัวออกมาเองฉันอยากเป็นประเทศของฉันเธอจะมายุ่งกับฉันมาปลุกคาบสมุทรไครเมียมานู่นมานี่ได้ยังไงแต่เนี่ยวิวเล่าไว้เต็มๆแล้วในคลิปสรุปเรื่องรัสเซียยูเครนนะคะสามารถไปฟังกันนั้นได้อันนี้แค่อยากจะเล่าเรื่องพระเจ้าปีเตอร์มหาราชให้ทุกคนรู้ว่านี่แหละไอดอลของปูตินเป็นแบบนี้เขาคิดแบบนี้เขาก็เลยทำแบบนี้แล้วเราก็จะเห็นว่าทุกวันนี้เวลาที่เขาทำอะไรเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขากำลังก่อสงครามเลยก็ผิดแหละฉันก็เป็นตัวร้ายแต่ฉันอยากทำไม่เขามองว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องนี่คือสิ่งที่เขาต้องทำเพราะว่าประเทศของเขามันไม่เหมือนกับตอนที่เขาเกิดมามันไม่เป็นแบบนี้เขาต้องการให้มันกลับไปเป็นแบบเดิมและต้องบอกว่าพระเจ้าปีเตอร์มหาราชเนี่ยไม่ใช่ไอดอลคนเดียวของปูตินนะคะจากบทสัมภาษณ์ของรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศคนหนึ่งซึ่งค่อนข้างจะใกล้ชิดกับปูตินเนี่ยเขาก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้บอกว่าปูตินเนี่ยมีที่ปรึกษาอยู่3คนเวลาที่จะตัดสินใจอะไรเขาจะนึกถึง3คนนี้1คือพระเจ้าปีเตอร์มหาราช2อีวานผู้โหดร้ายและ3คือพระนางแคทเธอรีนมหาราชค่ะซึ่งอีก2คนนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นอีวานจอมโหดที่มีชื่อเสียงเรื่องการแบบลงโทษโหดร้ายรุนแรงมีชื่อเสียงด้านการแบบว่าปกครองแบบเผด็จการเอาลูกน้องอยู่รวมไปถึงแคทเธอรีนมหาราชอันนี้เป็นคนโปรดอยู่เลยนะที่เราพูดถึงบ่อยมากในคลิป vlog รัสเซียนะคะนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีผลงานแบบสามารถไปยึดดินแดนได้จากจักรวรรดิออตโตมันแต่ทีเนี้ยเราไม่รู้ค่ะว่าใน3คนนี้ปูตินมองใครเป็นไอดอลด้านไหนอะไรยังไงบ้างอย่างปีเตอร์มหาราชเราพอเดาได้แหละว่าน่าจะเป็นเรื่องของการยึดพื้นที่อีวานจอมโหดเนี่ยเราก็ได้แค่เดาว่าเป็นเรื่องของการควบคุมคนแบบเบ็ดเสร็จหรือเปล่าเพราะว่าอีวานจอมโหดนี่คือมีความแบบเผด็จการมีความเฮ้ยฉันพูดอะไรต้องเป็นแบบนั้นซ้ายต้องซ้ายขวาต้องขวานะคะและสุดท้ายแคทเธอรีนมหาราชเราก็ไม่รู้ว่าเขามองเรื่องการขยายดินแดนหรือเขามองเรื่องว่าสามารถปกครองอย่างยาวนานแล้วก็ทำให้รัสเซียเนี่ยเกรียงไกรมากๆในยุคของพระองค์ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆไปดูด้วยกันค่ะและพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฟังวิวเล่าเรื่องรัสเซียมาขนาดนี้ มีใครอยากเห็นรัสเซียจริงๆบ้างคะ ว่าในประเทศที่มีอุดมการณ์ตรงกันข้ามกับอเมริกาแบบคนละขั้วเลยเนี่ย หน้าตาจริงๆเขาเป็นยังไง บรรยากาศในเมืองเป็นยังไงบ้าง หลายคนอาจจะเคยเห็นจาก Point of View on Tour ของวิวที่วิวพาไปเที่ยวรัสเซียนะคะ แต่ถ้าใครอยากสัมผัสรัสเซียจริงๆด้วยประสบการณ์ของตัวเอง บอกเลยว่าตอนนี้วิวพร้อมจะพาทุกคนไปเที่ยวรัสเซียแบบทั้งสนุกและก็ได้สาระแล้วค่ะ ถ้าใครสนใจอยากไป Point of View on Tour กับวิวนะคะ ก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Point of View เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ